สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ทีมข่าวสวัสดีครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ คุณทักษิณจะได้พักโทษก็คือจะได้กลับบ้านแล้วนะครับแต่อยู่ๆก็มีข่าวขึ้นมาอีกข่าวหนึ่งว่าเขาจะอายัดตัวคุณทักษิณไว้ด้วยคดี 112 ครับ
อ้าวแต่ว่ากำหนดการเนี่ยถ้านับว่า180วันในการถูกจองจำแม้ว่าจะอยู่โรงพยาบาลก็ตามแล้วนะคะพี่18 กุมภาพันธ์นี้ต้องไร้มลทินออกมาเดินข้างนอกได้แล้วนะ
ครับก็ถือว่ารับโทษไป1 ใน 3ของโทษแล้วจริงๆเนี่ยคนเนี่ยเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยติดคุกหรือนอนโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยไม่กี่เดือนนะฮะเอาจริงก็ประมาณสัก6 เดือนได้นะฮะนับตั้งแต่กลับประเทศไทยมาเนี่ยนะฮะเดือนสิงหาคมอ่ะคุณไปดูฮะตอนแรกติดคุกรวมทั้งหมด8 ปีนะฮะจากคดี3 คดีคือปล่อยกู้เอ็กซิมแบงก์เรื่องหวยบนดินเรื่องแก้สัมปทานเอื้อชินครอปอะไรพวกนี้นะนี่พูดกันคร่าวๆนะครับเขาตัดมาทั้งหมด8 ปีแต่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือจำคุก1 ปีนะและอยู่ในเรือนจำไม่ถึงวันเนี่ยนะฮะแล้วไปนอนโรงพยาบาลชั้น 14 ที่เรารู้กันโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วเขาบอกว่ามันครบ180 วันเข้าเงื่อนไขพักโทษแล้ว
กำลังจะออกอยู่แล้วเรียกว่าอีกนิดนึงเนี่ยอีกไม่กี่วันนะนับไปมันก็แค่อีกประมาณ10 กว่าวันเท่านั้นเองพี่แต่ปรากฏว่า112ก็มาจะหยุดยั้งคุณทักษิณได้ไหมคะ
นี่ฮะคุณต้องดูก่อนว่าคุณทักษิณเนี่ยไปโดน112ตอนไหนก่อนนะฮะปรากฏว่าไปสืบดูเนี่ยเขาแจ้งความเนี่ยตำรวจปอทอัยการสูงสุดสั่งฟ้องเนี่ยนะฮะเพราะคุณทักษิณเคยให้สัมภาษณ์สื่อที่ประเทศเกาหลีใต้เขาเรียกว่าโชซอนมีเดียนะฮะให้สัมภาษณ์ไว้ปี 2558 ว่าในเรื่องเบื้องหลังการรัฐประหารนะฮะผมจะไม่พูดเนื้อความที่คุณทักษิณพูดนะฮะเพราะถ้าผมพูดผมอาจจะต้องไปนอนโรงพยาบาลเหมือนคุณทักษิณเพราะนั้นผมจะไม่พูดแต่รู้ว่ามันเข้าข่าย112และเข้าข่ายการกระทำอันเป็นเอาเนื้อหาอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เขาก็เลยแจ้งข้อหาไว้นะฮะเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยถ้าคุณทักษิณพักโทษปุ๊บ ก็จะเข้าไปล็อกตัวคุณทักษิณเพื่ออายัดไว้นะฮะดำเนินคดี112ต่อเลยนี่คนเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วทนายคุณทักษิณบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคุณทักษิณไปพูดนอกราชอาณาจักรนะครับและคุณทักษิณไม่มีโอกาสได้แก้ต่างหรือชี้แจงนะและไม่ทราบว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนที่ผ่านมาเนี่ยได้ร่วมทำกับคดีอาญาระหว่างประเทศหรือไม่เพราะนั้นเขาก็มีคำถามสงสัยอย่างนี้ฝ่ายทนายของคุณทักษิณนะครับ
งั้นเอากระบวนการนิดนึงก็แล้วกันพี่ในกรณีที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะสมมุติว่า18 กุมภาพันธ์คุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลหรือออกจากการควบคุมตัวของราชทัณฑ์ปั๊บหลังจากนั้นก็โดนชาร์จติดคุกต่ออย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะสภาทนายความเพิ่งออกมาพูดเมื่อเช้านี้เองว่าเขาได้รับการพักโทษก็หมายความว่าเขาพ้นมลทินมัวหมองจาก3คดีนั้นไปแล้วเขาจะต้องกลับไปบ้านที่แจ้งกับกรมราชทัณฑ์ไว้เป็นที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่งและแถมไม่ต้องใส่กำไล EM อีกด้วยนะครับส่วนกระบวนการของอัยการนั้นจะมีกระบวนการดังต่อไปนี้เมื่อวานนี้โฆษกอัยการสูงสุดออกมาพูดแล้วเนี่ยฮะ หนึ่งก็คือเขาอาจจะอายัดตัวไว้และส่งฟ้องหรือสอบสวนเพิ่มเติม ถ้าสอบสวนเพิ่มเติมก็มีอำนาจในการปล่อยตัวชั่วคราวออกไปก่อนคุณเห็นไหมครับไม่ได้ว่าพ้นโทษออกมาแต่งตัวหล่อออกมาจากโรงพยาบาลปุ๊บกระโดดไปจับเลยไม่ใช่นะเขากลับบ้านนะสองสาระสำคัญของการสั่งฟ้องคุณทักษิณนั้นเป็นการกล่าวหาแต่ฝ่ายเดียวคุณเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็เลยทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมให้เพิ่มกระบวนการการสอบสวนคุณทักษิณเพิ่มเพราะฉะนั้นระยะเวลาจะเพิ่มมากขึ้นและการสอบสวนคุณทักษิณเพิ่มหมายว่ากระบวนการหลักฐานต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นอัยการสูงสุดอาจจะมีคำสั่งไม่ฟ้องหรือฟ้องต่อก็ต้องรอว่าคำชี้แจงของคุณทักษิณนั้นเป็นอย่างไรคุณเห็นไหมครับว่าถ้าพักโทษคุณทักษิณกลับบ้านทันทีฮะไม่มีการติดคุกต่อให้เป็น112ก็ไม่ติดคุกครับ
ถามพี่เต่งแบบนี้จำไม่ค่อยได้ว่าอย่างเงี้ยมันเป็นกระบวนการเดียวกันกับที่เด็กๆกลุ่ม3นิ้วเนี่ยเขาโดนใช่ไหมถ้าคุณทักษิณโดนฟันว่าผิดจริงก็จะต้องติดคุกเหมือนเด็กๆ3นิ้วใช่ไหม
ก็ถูกต้องฮะการต่อสู้คดีว่าด้วยเรื่อง112เนี่ย มันก็จะเหมือนและก็ต่างกันดังต่อไปนี้คือเด็ก3นิ้วทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่โดน112เนี่ยส่วนมากจะเข้าคุกเลยและเขาไม่ให้ประกันตัวนะฮะที่เป็นที่มาของการร้องกันเนี่ยนะร้องทั้งเรื่องการแก้112ร้องทั้งเรื่องว่าโทษไม่ได้สัดส่วนนะกับการจำคุกนะอะไรพวกนี้นะหรือร้องว่านะทำไมเมื่อเขาเป็นผู้ต้องหานะกระบวนการยุติธรรมต้อง ให้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนจนกว่าจะมีคำพิพากษาเพราะนั้นมันก็ควรจะมีการ ประกันตัวได้แต่คุณทักษิณเนี่ยนะฮะ เขาก็เป็นผู้ต้องหาคดี112เหมือนกันอัยการสูงสุดสั่งฟ้องแล้วแต่เขายังมีโอกาสได้ชี้แจงมีโอกาสได้ปล่อยตัวก่อนคนก็จะตั้งคำถามเหมือนกันทำไมไม่อายัดตัวเข้าคุกไปเลยนะฮะทีนี้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็จะต้องเป็นฝ่ายมาตอบคำถามว่าทำไมคุณทักษิณกับเด็กๆ3นิ้วถึง ถูกดำเนินคดี112ไม่เหมือนกัน
อ่ะทีนี้ฟังจากพี่ติ๋งว่าแบบนี้ถ้ามันมีความต่างกันแบบนี้นะพี่กรณีคุณทักษิณกับมาตรา112ที่ล่าสุดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไหมเขาบอกว่าตราบใดเท่าที่รัฐบาลนี้เนี่ยยังเป็นรัฐบาลเพื่อไทยอยู่นะยังไงคุณทักษิณเนี่ยก็คงจะได้ออกไปอยู่ข้างนอกแหละ
คุณทักษิณได้ออกไปอยู่ข้างนอกฮะและเรื่องนี้จะไม่กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเพราะว่ามันไม่มีกระแสนะฮะมันไม่เหมือนกระแสตอนคุณยิ่งลักษณ์นะฮะพรบนิรโทษกรรมสุดซอยอันนั้นกระแสแรงแต่กระแสคุณทักษิณนั้นคุณทักษิณได้เข้ามาแล้วคุณทักษิณได้เข้าสู่กระบวนการรับโทษแล้วถึงแม้จะมีการวิพากษ์วิจารณ์อื้ออึงว่าอยู่บนโรงพยาบาลไม่ได้อยู่ในเรือนจำจริงนะแต่เขาก็ได้รับโทษอันพอสมควรแก่เหตุแล้วได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเพราะฉะนั้นมันก็ต่างกันตรงนี้นะฮะและที่สำคัญคุณจะเห็นว่าตอนนี้มีแค่กลุ่มคปท.
เครือข่ายนักเรียนนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศเนี่ยประท้วงอยู่หน้าทำเนียบและจะประท้วงยืดเยื้อยาวนานไปถึงเดือนเมษายนวันมหาสงกรานต์นะฮะที่คุณอุ๊งอิ๊งเขาจัดซอฟต์พาวเวอร์21 วันเนี่ยนะเขาบอกเดี๋ยวจะทำให้เห็นขนาดนั้นเลยแต่ประเด็นคือพลังมันไม่มีอะมันพลังมันอ่อนแรงลงไปแล้วและกลุ่มประท้วงก็เป็นกลุ่มเดิมๆจากพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มกปปสนะฮะที่เคยขับไล่สายส่งคุณยิ่งลักษณ์มันก็เป็นกลุ่มเดิมๆแล้วก็น้อยจนภูมิธรรมบอกว่านะฮะก็สู้กันไปตามกระบวนการยุติธรรมคุณทักษิณก็ทำถูกแล้วจะประท้วงรัฐบาลก็ปล่อยให้ประท้วงไม่ได้ไปขัดขวางอะไรนะแต่พรรคเพื่อไทยพยายามบอกว่าอย่าทำให้มันเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไปล้มรัฐบาลเพราะประชาชนนั้นคาดหวังต่อการบริหารงานของนายกเศรษฐามากและ4 เดือนที่ผ่านมามีทิศทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมดูจากสถานการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวฮะเพราะว่าพรรคก้าวไกลก็ดีกลุ่ม3นิ้วก็ดีเขาไม่ได้ออกมาประท้วงด้วยนี่นะครับและเขาไม่มีทางไปหลอมรวมกับกลุ่มทางฝั่งนี้ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นมันจะไม่กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวฮะและคุณทักษิณก็จะได้กลับบ้านแบบหล่อๆที่คุณทักษิณพูดมาตลอดเวลานั่นแหละครับ